สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องจ่าปาล์ม Channel นะครับนี่ครับมื้อนี้พามากินครับ ซุปป่นบักเขือนะครับ หรือซุปบักเขือนะครับผม อ่ะบ่หลายครับพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเองนะครับเฮ็ดเองแซ่บเองครับผมพี่น้องมาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับผม นี่คำข้าวตุ้ยใหญ่ๆครับ ตุ้ยเอาครับพี่น้อง จวดครับ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาแดก ตุ้ยคำสองครับพี่น้อง แซ่บปานหยังพี่น้องเอ้ย ส่งอยากพี่น้อง คิดคอนเทนต์บ่ออกคิดง่ายๆเลยต้มป่นบักเขือ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อืมตุ้ยเขาคักนี่ ตุ้ยคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม กรอบกินเปล่าอิ่มพี่น้อง มาพี่น้อง คำนี้ไงคำตุยๆพี่น้องเอ้ยคำตุยๆ นี่ เนี่ย นี่พี่น้อง จวดครับ ผู้เฒ่าด้านเนี่ย กินป่นเปลืองปวด ตรงนี้ก็คิดคอนเทนต์บ่ออกนะครับเหมือนบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป ตรงนี้ยากนำงานนำล่ะพี่น้องเอ้ย จวด ปากมา อันนี้ข้าวเที่ยงข้าวเช้ามัดรวมกันนี่พี่น้องเลย อืม จวด อืม จวดครับพี่น้องเอ้ย นัวแฮะ ปลาแดกนัว เฮ็ดให้แนวกินแซ่บเลยบัด จวดพี่น้อง อืม แซ่บหลายจนกัดอีซบปากเจ้าของพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> คำใหญ่ๆพี่น้องคำใหญ่ๆบ่ต้องย้านเปลือง อืม อืม ติดไม้ติดมือหมด อืมนี่พี่น้อง อืม มาพี่น้อง อิ่มละคำนี้คำสุดท้าย ก่อนสิจากลา ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง กะ คำสุดท้ายดีบ่ คิดก่อนคำสุดท้ายดีบ่ แต่คำสุดท้ายมันต้องพิเศษเด้พี่น้อง นี่ คำสุดท้าย มันต้องพิเศษเอาตัวเองหน่อยดีกว่า โอ้ยคำเขา นี่พี่น้อง คำสุดท้ายมันต้องประมาณนี้ ไปก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นั่นนะครับพี่น้อง กดติดตามกด ซับสไครบ์ หลายๆนะครับผมก็ฝากติดตามช่องนะครับจ่าปาล์ม Channel นะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แน่เด้อครับผมเป็นกำลังใจให้นำแน่เด้อครับ นี่เดี๋ยวคำสุดท้ายคุยเขาครับพี่น้องนี่ จวดพี่น้อง อืม คำถ่ายเต็มปากเต็มคำ แซ่บอีหลีพี่น้อง ก็ ฝากกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับหลังจากนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ